โอเคนะผมตอนนี้ผมขอทำการ ดาวน์โหลด map ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวนี้เรามาเล่น map ฟรีกันนะครับ map ฟรีทางที่เกม Minecraft มัน ที่เกม Minecraft ให้เล่นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็น map อะไรนะครับมี add-on ลงด้วยเนาะโอเคเรา กดเล่นกันเลยนะครับ นะ ถามว่าจะเปิดกล้องไหมนะครับผมยังนะ ไม่ยังไม่กล้าเปิดนะ ยังไม่กล้าเปิดนะทุกคน โอเค map อะไรไม่รู้นะครับ เราเดินเข้าไปในบ้านนะครับโอ้โห อ๋อ ต้นไม้ปลอมนึกว่าแต่ต้นไม้จริง ประตูโคตรใหญ่ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
Oh, you are two here. Welcome to my little garden. I'm happy to have you here. Can't wait to show you around and teach you all about plants. <laughs> Here, follow me.
พูดอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ยินปิดประตูไปนั่ง ได้ยินนะพูดอ่ะอ้าว เดินเข้าไปเหรอครับโอ้ใช่แล้วใช่แล้วเออเดินเข้าไปก็ได้วะ อะไรเนี่ย map อะไรผมไม่เข้าใจนะเออ มันเป็น map เล่นฟรีนะทุกคน ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาได้เล่นกันนั่นแหละ เปิดไม่ได้ด้วย วัด เปิดไม่ได้ด้วย นี่ก็เปิดไม่ได้นะครับ แล้วต้องไปทางไหนวะ เฮ้ย เดินได้ด้วยเหรอ โคตรเท่ ไปดินำทางไปดิ ไปทางไหนวะ เดินนำทางไปก่อนดิ ไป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 
First things first, I will explain to you the anatomy of a plant and how photosynthesis works. Oh, it's very exciting.
อือหือ
<gasps> Let's first go over the basics of photosynthesis. During photosynthesis, a plant will take in carbon dioxide and water. Take those two things together with sunlight,
อืมเข้าใจเข้าใจใช่ใช่ ใช่
and the plant is magically able to create two new things,
คุยกับใครเนี่ย คุยกับต้นไม้ว่ะ
glucose and oxygen.
โคตรตึงเลยนะครับตอนนั้น พูดอะไรเนี่ยโอ้โห เปิดประตูก็ไม่ได้ทุกคน เปิดประตูยังมาทางนี้ เปิดไม่ได้นะครับ ให้เราออกไปข้างนอกหรือเปล่า แล้วเราจะออกไปเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่ามันเดินมาแล้วทุกคน
I'll meet you in the room to the left when you think you've got it all in your head. I have a small quiz prepared for you.
ประตูแม่งก็ปิดด้วยนะประเด็น เอาเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ประตูเปิดได้เฮ้ยเปิดได้แล้วทุกคน
Welcome to the quiz room.
กูจะเปิดได้แล้ว
Are you ready to take my small quiz about the things you've just learned?
นี่มันห้องอะไรวะ ห้องอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย วัดปุ่มวาร์ปมา
Yoinks, let's start!
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้ด้วย อะไรวะอะไรวะ มันนับเวลาอะไรวะ
Yoinks, that's not the correct answer.
ตอบคำถามเหรอ
Let's move on to the next question.
อะไรเนี่ย
Look at you go! You got it right! Let's move on to the next question.
มันพูดว่าอะไรของมันวะ
I'm sorry, but that's
เมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยฮะ
answer.
พูดนานจังเลย
Let's move on to the next question.
ตอบสีน้ำเงินบ้างวะ
Yes, you got it! Congratulations! Let's move on to the next question. I'm sorry, but that's not the correct answer. Let's move on to the next question. Yikers! <laughs> You're very close, though.
มันแปลว่าอะไรวะ
Let's move on to the next question.
เดี๋ยวผมจะลองไม่ตอบนะทุกคน
Yoinks, that's not the correct answer.
ตอบเหี้ยอะไรวะ คือทุกคนผมขอแปลก่อน มึงไม่ต้องตอบเถอะเออเพราะแค่นี้แหละไอ้เหี้ย ประตูเปิดให้กูได้ยัง
ไม
ไอ้สัตว์
่ ใจ เธอ
ยังไม่เปิดให้กูอีกไอ้ เหี้ย เปิดดิเฮ้ย เปิด
เบิ้ลไก่ตัวสีขาวใช่ไก่ประกวด
โอ้ย
ตัวสีขาว
เปิดให้กูออกไป โอ้โห อยากอยู่ข้างนอกบ้างว่าประมาณเป็นยังไง เออประตูเปิดได้ยังวะ ปล่อยกูออกไปเอ้ย
หมวกใช่ไหม
เสียงอะไร เสียงอะไรวะปล่อยกูออกไป
หมวกในรถ จอ
โอ้โห ปล่อยกูออกไป กูไม่อยากอยู่ในนี้
ไม่โดนไม่โดน
ปล่อยกูออกไปที่สัตว์ โอเคทุกคนมัน ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดหน้าทุกคนดูเลยนี่ประมาณนี้เนาะเออ ปิดก่อน
ฮะ อะไร เลยติดแค่นั้น
เชี่ยรู้สึกว่าแมปแม่ง
ไฟสูงมัน
เกลียดแล้วนะเออ
ยากมันจะลอยได้ดิ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมจะวิธีนี้แล้วกันนะ ไม่ให้ผมมาใช่ไหมไม่ให้ผมออกใช่ไหม เดี๋ยวเจอผมนะครับ
ให้มี
น้องๆ
ติ้ง
ไม่ให้ออกใช่ไหม ฮะ ผมโหลดมา ต้นคลิปนะครับมันจะเป็น แมปฟรีนะครับโอ้ ในนั้นมันมีคนอยู่
เอากันชุงมาไหม ไปเอากันชุงไหม
เอามาวะ
ฮะ
เอามาวะ
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนี้เป็น วัด นี่เราจะลง add-on ด้วยนะครับ add-on ของ ตัว map เองเนาะแต่ผมค่อยแบบ ชื่อชีวิตรอดของผมนะครับผมในแบบบอสคุงนะครับผมในช่องบอสคุงเนาะ บอสคุงหรือพอคุณ7ก็สามารถพิมพ์ไปพิมพ์ดูก็ได้เลยโอเคนะชื่อชีวิตรอดของผมนะครับผมเดี๋ยวจะลงเย็นนี้เนาะไม่ก็ วันอื่นนะครับ ให้ดูเลยนะครับผมแต่ผมจะลง add-on แบบป้ายนี้ด้วยนะครับผมไม่โกงนะแต่ผมจะลงอันนี้ด้วยนะครับผมต้องไปหาก่อนว่ามันมีตรงไหนบ้างเนาะ ไม่ก็เอาแผนที่มาใส่เอานะครับผมมันน่าจะเป็นของแผนที่ได้แหละ นะครับเฮ้ยอันนี้มีปุ่มอะไรวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีบัวรดน้ำด้วยเอาเรื่อง ใครมั่วคนมั่วแหละ ไม่ใช่กัญชา
นี่สิ
มันไม่ใช่
กันชุง
มั่ว มันไม่ใช่
ไอ้บุญบอกกันชุง
ไอ้พึ่งมันหลอกมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเชื่อมันอีกนี้
อะไรมึงแบบกับ
<laughs> มันหลอกมันไม่ใช่
มึงบอกว่า แล้วก็พี่เก่งบอกว่าเนี่ยกันชง ลงบ้านแก
โอเค
จะเอามึงเอามาทำอะไร
มันมีแมปแค่นี้ทุกคน โคตรแหลกนะแบบเนี้ย
เฮ้ยเยี่ยวไว้ก่อน
แหลกนะแหลกก็เรื่อง เราไปดู อันนี้มันแหลกพอเอาเรื่องเลยนะเออพอ นี่ย่อลบแบบได้ทิ้งเลยแล้วกัน โอเคทุกคน